สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์ค่ะ
นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ เพียงคนละ เก้าพัน นะ ออกกดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับ
อาจารย์ท็อป
ก็สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กรุณากดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับ นะ เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น
และตามด้วยคำถาม
นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน ร้อย แชร์ นะ
และพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถาม ถามมาได้เลยค่ะ
อืม อืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ตามด้วยชีเรนและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งได้มีท่านอาจารย์โอก็มาเป็นประธานแล้วในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป แล้วนะ ส่วนคนที่เข้ามา กรุณากดแชร์ออกไป อย่าลืมกติกามารยาทกลาง เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะทำแบบตลาดเลยนะเอาแบบในตลาดเลยนะ ในตลาดนี่เอาประกาศอย่างนี้เลยนะเออมา อืม นี่เห็นไหมขนาดอาจารย์โอ้มีคนเคยบอกผมนะว่าผมเนี่ยเสียงเบา เบานะเออ นะอืม อย่าลืมครับ อืม มาได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ อืม
แชร์เป็นปกติแล้ว
ผมโดนไอ้นี่ครับปิดกั้นหมดเลยสองแชร์ นะมาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น กรุณากดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว อืม นะกดแชร์ครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ่ะไม่สามารถโหลดได้ละ
อืม
โหลดได้แค่นี้พอ ไม่สามารถแชร์ได้ละแชร์ได้แค่นี้พอ
อืม นมาครับกดแชร์ออกไปครับ
อืม สวัสดีสำหรับ Facebook ที่ไม่โดนปิดกั้นนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ไพ่มีอิทธิพลสามวันนะคะ ข้างหน้านี้ก็ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นค่ะ ใครสนใจทักแชทมามีค่าครูสำหรับ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไพ่เทพพลังจิตกับตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูฟรีข้างหน้านี้นะคะ ถ้าถามคำถามข้างหน้านี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีค่ะ การงานการเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ วันนี้เราก็มา ทำรายการกันอีกแล้วนะคะสำหรับ
ในรอบนี้นะครับนะ
รายการ
รายการอืม
ของเพจของของเอ่อ เฟซบุ๊กนะคะ อาจารย์สิริกรอภิรัตน์นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดแอดเป็นเพื่อนได้นะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ กดติดตามเอ้ยไม่ใช่สิ อะไรนะ กดแอดเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ติดตาม Facebook เขาเลยติดตามไลฟ์สดเนี้ยค่ะ
อืม
คือเวลาเราทำไลฟ์สดนะ แล้วไลฟ์สดมันออกไปใช่ไหมคะ เวลาเขาเข้าไป ดูไลฟ์สดอันนั้นนะของของไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามอ่ะ เป็นครั้งแรกอ่ะ เขาจะมีเขียนข้างล่างว่า เอ่อ กดติดตามไลฟ์สดนี้อะไรเงี้ย ก็กดติดตามไปนะคะ แล้วทุกครั้งที่ ทำไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปถึง Facebook คุณนะคะ ที่คุณได้ กดติดตามไว้แล้วนั้นนะคะ เราก็จะมาดูดวงคนละหนึ่งคำถามกันนะคะ
ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วกรุณาช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เข้ามากันได้นะครับ
ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา สามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน สามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง สามวันเท่านั้นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมา มีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ขณะนี้นะมีคำว่าสดสีแดงขึ้นอยู่
อืม
แสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ ให้รีบถามนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดสีแดงจะเป็นรายการที่ เอ่อเป็นเทปย้อนหลังนะคะ รายการจบแล้ว
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ถามกันได้นะครับนะในเวลานี้ครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใน
แชร์
ในเวลาที่มีคำว่าสดสีแดงค่ะ
มาแล้ว
แชร์แล้วครีม แฟนที่คบอยู่ปัจจุบันจะไปกันรอดไหมคะ แล้วใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่าคะ
คือเอาหนึ่งคำถามครับ คุณสงสัยอะไรถามหนึ่งหนึ่งคำถามพอครับเอาหนึ่งคำถามเน้นๆครับไม่ไม่ไม่เอาหลายหลายคำถามครับเอาแค่หนึ่งคำถามครับ
แฟนที่คบอยู่ปัจจุบันจะไปกันรอดไหมคะ
และนี่ไม่ไม่
แล้วใช่เนื้อคู่ไหมคะ
ไม่ได้แชร์ออกให้ด้วยนะครับนะดูครับนะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนี่ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะครับนะ ขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อด้วยนะครับนะทุกท่านครับ
บางคนบางคนมันจะเป็นรูปคนข้างข้างข้างหลังชื่อนะคะ
คำอืม เออ
นะบางบางเฟซนะ
ดูดูดูในข้อความดีกว่าง่ายสุดเลยนะกดแชร์ออกให้หน่อยนะครับนะ
ดูอาจารย์ท็อปเขาเนี่ยค่ะกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะว่าได้แชร์แล้วจริงๆแชร์จริงๆแชร์ถูกต้องแชร์ยังไงแชร์สาธารณะนะคะเปิดกว้างเปิดเขาเรียกเปิด แชร์สาธารณะ เป็นรูปลูกโลกกลมๆอะค่ะเวลาคุณโพสอะไรอะมันจะมีคำว่าเอ้ยมันจะมีรูปลูกโลกอยู่กับรูปคน สองคนหรือสามคนอะไรเงี้ยให้ตั้งเป็นรูปลูกโลกนะคะรูปลูกโลกกลมๆนะคะ เจ็บคอแล้ว
คือมันดูง่ายครับนะถ้ามีผู้ผู้ชายขึ้นเหนือชื่อเมื่อไหร่จะตอบให้นะ
ครีมมามีแล้วค่ะแฟนที่คบอยู่ปัจจุบันจะไปกันรอดไหมคะ โอ
คุยคุยกัน้ไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะกันอย่างเดียวครับสามวันนี้ครับผมดูแค่สามวันนี้นะครับว่าว่าทะเลาะกันอย่างเดียว
คือระวังระวังว่า จะ
ทะเลาะกันอย่างเดียวนะอืม นะ
ระวังอารมณ์และคำพูดนะคะจะมีการสูญเสีย
อืม
ความรู้สึกเสียความรู้สึกกันรุนแรงอะ ทนได้ก็ทนนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เหมือนไม่ทนอะนะ เป็นพระเพลิงกันหมดเลยนะคะเออ
อืม
แชร์แล้วค่ะเหลงแฟนเก่าคิดถึงไหมคะ มีนะคะวันนี้ คุณรุ่งนภา แฟนเก่าคิดถึงไว้คิดคิดอยากยืมยืมเงินไงไม่รู้คิดอยากแบบ งกอ่ะให้ให้งกขึ้นอ่ะหรือว่าหรือว่าแฟนเก่าคิดถึงไหมยังไงอาจารย์เนาะ
เออ น่าจะคิดถึงจบครับง่ายสุดครับนะง่ายนะครับนะคือคิดครับแต่เวลาเขาจะคบกับเราเขาคิดแล้วคิดอีกครับผมนะ
คิดเป็นเงินเป็นทอง
คิดเป็นเงินเป็นทองนะครับนะแบบต้องมีแบบ โอนไวจ่ายเร็ว นะ ถ้าไม่โอนไวไม่จ่ายเร็วไม่มาครับอะไรทำนองเนี้ย นะ คุณต้องโอนไวจ่ายเร็วแซ่
ไม่เขาถามแค่คิดถึงไหม
คิดถึงเงินของคุณไง
ใช่
เข้าใจไหมโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานนะ กดแชร์ออกไปเซ่
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ซับพูดตรงๆแล้วเดี๋ยวใครจะรับได้ไหมเนี่ย
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนักเมตตาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
เบนซ์ยี่สิบสี่งานที่ผมไปสมัครเมื่อวานนี้จะได้งานนี้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวดูให้ตรงๆนะครับนะงานหนักครับ ถ้าได้ก็คือหนักเลยครับนะเขาจะให้คุณอยู่ในแผนกที่เรียกว่าสุดสุด
งานหนักมาก
สุดสุด โหดร้าย ทารุณนะถ้าถ้าได้งานเนี่ยงานจะใช้แบบชนิดแบบหลังแอนเลยอ่ะอันอันอันเลยอาจารย์โอ้นะกดแชร์ออกไปเซ่ เร็วนะเออ เร็วนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
กี่หูเต้นระบำมั้ย
นะกดแชร์ออกไปครับมีหลายคนมาบอกมีหลายคนเข้ามาในข้อความผมบอกว่าอะไรรู้ไหม
โอ้ย อืม
อาจารย์เสียงเบามาก
อาจารย์เสียงได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยว เอ่อผมขายตัวนี้อยู่ โอ้ เป็นเป็นกล่องมาเลยค่ะ
มาแล้วมา
อะไรก็ไม่รู้นะบลูทูธหรืออะไร
อืม
ลำโพงเหรอ
อืม
ขอบคุณครับอาจารย์ทนได้ขอให้ได้งานครับ
ดีมากเป็นความคิดที่ถูกต้องนะผมไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะหลังแอ่นเลย นะ โอ้โหยอมรับ
สมัครงานอะไรอ่ะ
นะมันมี
มันใช้สมองหรือใช้อะไร หรือใช้แรง
โอ้ยงานมันมีหลายอย่าง งานมีหลายแบบเดี๋ยวนี้นะโหดเหี้ยมทารุณ ยกของหนักก็มีนะ อย่างเช่นคนขับรถมาส่งของเซเว่นนะโอ้โหมันเดินลงมาหลังแอ่นทุกคนเลยนะปวดหลัง
เออใช่ใช่เคยเห็นนะ
โอ้โหแบบเห็นนะของหนัก
แล้วแล้วเราต้องหลบเขาด้วยนะ ถ้าเกิดเราไปยืนขวางนี่เราผิดเลยนะ
อ่าบาปนะน่ะนะ
เออบาปเลยเพราะว่าโหยมาหลังแอ่นเลยแต่ละคน
นะมาครับนะกดแชร์ออกไปแซ่
ขนมาเป็นตะกร้ากันเป็นลังเป็นลังนะคะ เป็นลังไม่ใช่ตะกร้า
เอาละหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
เดี๋ยวก่อนสิ
นะ
ถามอีกสินี่เห็นไหมสมัครโรงงานครับ โรงงานฉีดพลาสติกครับ
โอ้นั่นแหละครับนะภาระหน้าที่นะเอาละหมดเวลาลงแล้วนะเนี่ยอาจารย์โอจะอยู่ใช่ไหมถ้าอาจารย์โออยู่ให้อาจารย์โออยู่ต่อไปนะเดี๋ยวผมจะไปละ เรื่องของเรื่องอะผมมาปวดท้องแล้วแต่ถ้าอาจารย์โอจะอยู่ต่อก็เอาเลยนะ
อ๋ออ่าโอเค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 ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนนะไป
ผมอืม ไปกันแล้วนะไปแล้วอ่ะ
อืม